สวัสดีครับผมโน๊ต บี พี วันนี้เราจะมาแก้ไขปริศนาในแผนที่เกาะแอปเปิลกันนะครับ ใน map มันก็คือตรงนี้มินาเซียสไอลใช่ไหมมันอ่านว่า Isle ไม่ใช่ไอเซนนะ Isle เนี่ยแปลว่าเกาะปริศนาเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางนี้ ตอนแรกอะไอเสาพวกเนี้ยมันจะถูกปิดผนึก ตรงเนี้ยมันจะรู้สึกว่ามันจะกลับด้านใช่ไหมเห็นบันไดมันอยู่ข้างบนใช่ไหมเสาไฟตรงเนี้ยก็ถูกปิดผนึก ตรงโน้นก็เป็นเสาธาตุน้ำใช่ไหมก็ถูกปิดผนึก แต่ตอนเนี้ยมันถูกปลดผนึกแล้ว เพราะว่าผมไปตาม Seelie มา ไอ Seelie ตัวเนี้ยไอ Seelie ตัวเนี้ยมันอยู่ข้างบน เดี๋ยวผมจะพาไปดู warp มาตรงนี้ teleport ขึ้นมาข้างบน มันจะอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ เดินมาพอมาถึงตรงหลุมเนี่ย ให้สังเกตไอวงโยนห่วงตรงโน้นนะ Seelie มันจะอยู่แถวๆตรงเนี้ย Seelie จะอยู่แถวๆตรงนี้ แล้วมันก็จะพาเราลงไปเรื่อยๆ มันจะมาหยุดอยู่ตรงนี้ก่อนถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วก็ลงไปข้างล่าง จนถึงโขดหินตรงนี้ ไพมอนมันจะบอกว่าอะไรสักอย่างเนี่ย มันไม่ใช่ Seelie ธรรมดา มันเป็น Seelie ปริศนา พอมาถึงตรงเนี้ยมันก็จะให้กดตรวจสอบ กดตรวจสอบ Seelie มันก็จะไต่ขึ้น ไต่ขึ้นเสาตรงนี้ แล้วไอสัญลักษณ์ธาตุต่างๆพวกเนี้ยก็จะติดทีละดวงทีละดวง จากน้ำแข็งไปลม ไปไฟแล้วก็ไปน้ำ แล้วมันก็ไปหยุดอยู่ตรงนั้น ไอเสาธาตุพวกเนี้ยมันก็ปลดออก เราก็ลองยิงดู จะเกิดอะไรขึ้น มันไม่หายไปแฮะ แสดงว่าไม่จำกัดเวลา น้ำล่ะทำยังไง ก่อนหน้านั้นน่ะ ผมมาเล่นห่วงไอเนี่ย ห่วงไฟกับห่วงน้ำเนี่ย ลูกบอลน่ะ มันเด้งไปแถวแถวเสาสองเสาเนี่ย อันนี้ลมใช่ไหม มีลมนี่อันหนึ่งปุ๊บ เปิดไปก่อน คือไอ้สามเสาเนี่ย มันเปิดการทำงานแล้วนะ ไม่ต้องมีแท่นเหยียบ เราแค่ใส่ลูกบอล ไอ้เสาตรงกลางเนี่ย มันหมุนได้ มันจะมีสามเหลี่ยมเขียวๆเนี่ย แสดงว่ามันจะพุ่งขึ้นบนใช่ไหม เราลองหมุนนี่ ตำแหน่งที่หนึ่งอ่ะ ทีนี้มันจะเฉียงไปทางโน้นละ เสาน้ำเหรอ งั้นเราก็โยนลูกบอลเนี่ยผ่านน้ำก่อนปุ๊บ อ้าวไม่ไป เบี้ยวเบี้ยวโยนเบี้ยว ปุ้ง เอ้า องศาในการโยนเนี่ยก็มีผลนะ เนี่ยไปละ โดนไหมอ่ะ โดน อ้าว โดน ทีนี้ก็ให้เสามันเอียงไปทางโน้น ปรับไปตำแหน่งที่สอง ให้ห่วงไฟกับห่วงที่มันพุ่งอ่ะ ให้ตรงกัน โยนดู เอ้า ไม่ลง ปุ๊บ ไม่ลง ลองโยนต่ำๆ ปุ๊บ อ่า ไปละ ปูม นั่นไง ดูเหมือนจะไม่ถูกเท่าไหร่นะ อ้าว ไปมอนทำไมบอกอย่างเงี้ย บนแท่น อ๋อ อ่า ต้องเรียงลำดับธาตุนะจ๊ะ น้ำแข็งก่อน แล้วก็ลม แล้วก็ไฟ แล้วก็น้ำ อ่า เราจะได้รู้ เห็นไหม ปริศนามันไม่ได้ยาก ถ้ามันทำอะไรไม่ถูกอ่ะ ไปมอนก็จะช่วยบอกให้เราว่าทำอะไรก่อน อะไรนะ น้ำแข็งก่อนใช่ไหม น้ำแข็ง ลมไฟน้ำ ลม ไฟก่อนใช่ไหม โยนต่ำๆ ปิ๊ก อ่า ไปละ ปิ้ว แล้วก็มาโยนปรับตรงนี้ เป็นตำแหน่งที่หนึ่ง ปรับตำแหน่งที่หนึ่งมันจะไปหาเสาน้ำเสมอ โยนต่ำๆ อ่า ปุ้ง เฮ้ย ว้าว ดูนั่นสิ จู่ๆก็มีอะไรโผล่ขึ้นมา อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Seelie ดิ่งไปไหน เดี๋ยวกันดิ
흡착력 테스트.
อ้าว อารมณ์ไปยิงสลามลม เมื่อกี้ไปมอนบอกว่าไงอะ Seelie มันเข้าไปในหลุมดูดนี่เหรอ อ่ะ เออ หายไปแล้ว เราต้องเข้าตามใช่ไหม ผมสังเกตอะ รอบๆอะจะมีไอตัวเนี้ย ตัวลมเนี่ย ถ้าเก็บครบสามตัวมันจะมีสนามลมขึ้นมาใช่ไหม ตัวเนี้ยอยู่ใกล้ เย้ย ฮืด เข้าไปได้ไหม วึบ อ้าว หายไปไหน อ้าว โดนดูด เย้ย ตาม Seelie ไปกันเถอะ ถามว่า Seelie อยู่ไหน หน้านี้ Seelie หยุดพักเสียแล้ว หรือว่ามันจะมาอยากที่นี่ แต่มีกรวดอยู่เต็มไปหมดเลย มาช่วยกันทำความสะอาด What เมื่อกี้ที่เราเข้าหลุมดูใช่ไหม แล้วมาโผล่ตรงเนี้ย ผมมองไม่ทัน ผมก็เลยกลับไปดูคลิปที่อัดเมื่อกี้ ไอ Seelie อ่ะ มันเดินไปทางซ้าย Seelie มันไปทางซ้าย อยู่นู่นเหรอ ฮึบ ไปสิ มันไม่ยอมไปแสดงว่ามีอะไรตรงนี้ใช่ไหม
경천동지.
ทางกลับบ้านที่คดเคี้ยว โอ้โห วนหลายรอบกว่าจะเข้า ว้าว กล่องทอง สามสิบ Primogem นี่คือจบ quest แล้วใช่ไหม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ